สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมพระหน้าใหม่กันนะครับ วันนี้ก็ได้มาพอสมควรนะครับ ติดตามกันนะครับผม พระผมสวยๆนะครับวันนี้ มาเดี๋ยวส่องให้ชมกันนะครับ คลิปนี้มีสามองค์นะนะครับ ทยอยลงนะครับ มา องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ นี่ฮะ ชมนะครับ นี่ฮะ เนื้อดีนะครับองค์นี้ อันนี้เจ้าของเขาเป็น แบบ น่าจะเป็นพระหรือเปล่านะครับผมฟังมาไม่ผิดก็น่าจะเป็นพระ แล้วเขา สะสมไปเยอะแล้วก็ เปลี่ยนใจไปเล่นพวกเครื่องรางนะครับ ก็ เลยฝาก ฝาก ลุงคนหนึ่งมานั่งขายนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า เจ้าของเปลี่ยนสายนะฮะเปลี่ยนสายไปเล่นพวกเครื่องรางลึกลับอะไรพวกนี้นะ ก็เลยเอาสมเด็จมาฝากขายนะครับ นี่ก็ได้มา นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะเผื่อใครชอบนะฮะเนื้อดีเลยนะครับ พระก็จะ อาจจะ เพี้ยนเพี้ยนพิมพ์นิดหน่อยนะครับแต่เนื้อดีนะครับ ฟอร์มสวย พระได้หนานะครับ นี่ฮะ พระหนานะครับแต่เนื้อดีมากนะครับ นะครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับด้านข้าง เนื้อจัดนะครับผม พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ แต่ว่าด้านหลังนี่เขาลั่นๆนะนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ครับ เนี่ย มีร่องรอยการลั่นนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนื้อจัดดีครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เผื่อใครชอบทักมาขอรูปเพิ่มนะครับผม นี่ฮะ เปิด สี่พัน นะครับผมนะ เปิด สี่พัน ครับนี่ทักมาเนาะขอรูปเพิ่มเติมเอานะครับผม นะ เจ้าของก็เลือกสะสมนะครับ ที่ไม่เล่นเครื่องรางนะ ของสมบัติผัดกันชมเนาะ อันนี้ก็มันนะครับเป็นปกโพ นี่ผมดูน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อจัดจ้านนะครับ ปกโพบางขุนพรหมนะครับผม พระสวยนะครับ เก่าจัดตามกาลเวลานะฮะ นี่ครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เท่าที่ดูเนาะ มีลั่นลั่นลานลานบ้างนะครับ ปกโพนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ ตรงนี้เปิด สามพันห้าร้อย นะครับผม นะ มาอันนี้เจดีโยนะครับ อันนี้ก็เนื้อดีนะฮะ เจดีเล็กหรือเจดีโยนะครับผมนะครับ พาจะโยโยเนื้อจัดดีนะครับ อันข้างครับ เนี่ย ข้างสวยนะครับ เนี่ย สวยสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะครับพระเก่า นี่ฮะ หลังสวยมากนะครับนี่หลังพระแท้เลยครับผม นี่ฮะ วัดระฆังเลยนะครับตรงนี้นะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับผม เจดีเล็กหรือเจดีโยนะครับ นี่ฮะ พระสวยนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับผม เจดีโย เปิด สี่พันห้าร้อย นะครับ เจดีโอนะ เหนือจัดนะครับ นี่หลังนี่แท้เลยนะครับ ขายวัดดวงนะครับ เอฟ ซี นะไม่ได้ประกันนะครับ นะ ไม่ได้ประกันพาแท้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับผมเปิด สี่พันห้าร้อย ครับ ราคาบอกไปแล้วเนาะนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์มาขอรูปเพิ่มมานะครับผม โอเคนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับชอบตรงไหนยังไงทักมานะครับผมนะฮะ ราคาพูดคุยกันเนาะนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ